กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง
ไปเลยนะเจ้า
กระผมจะไม่รบกวนอะไรหลวงพ่อมากนัก เป็นแต่เพียงต้องการให้หลวงพ่อสงเคราะห์สักอย่างหนึ่ง กล่าวคือคุณพ่อของผมผมรักมาก พ่อก็รักหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งแต่พ่อจำเป็นจะต้องตายไปก่อนแล้ว ตอนนี้ไม่ได้เต็มใจตายนะ ผมกับน้องสาวรักเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งก็อยากจะให้แกมาเกิดในท้องของน้องสาวแล้วไปทำบุญที่วัดท่าซุงกับหลวงพ่อต่อไป
เอา
เรียนถามหลวงพ่อว่าจะมีวิธีอยากการอย่างไรหรือจะทำบุญประเภทไหนให้พ่อมาเกิดในท้องลูกของน้องสาวอีกเจ้าค่ะ
ใจพ่อมาเป็นลูก
ให้พ่อใช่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 
ไปดุพ่อก็บาปนะ
อ๋ออ๋อถ้าเป็นพ่อ
โอ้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 
โอ้หนัก
โอ้ นี่ผิดมั่งว่ามั่งตีมั่งบาปนะ
ตีพ่องั้นเหรอ
ไล่ไปเป็นเทวดาที่หมดเรื่องราวดีกว่า
ให้ท่านไปสบายกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ดีไม่ดีอาจจะ เจ๋งๆก็ได้ถ้าไปข้างบนนะ
<laughs>
หลวงพ่อ